สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอเรื่อง LINE CHATBOT สำหรับตอบคำถามเกี่ยวกับสำนักทะเบียนและประมวลผล สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังนะคะ ดิฉันชื่อนางสาวสมิญญา เหลี่ยมมุกดา รหัสนักศึกษา 59070171 ค่ะ
ครับผมนายอังกฤษบุญรอดรหัส 59070191 ครับ ครับในหัวข้อวันนี้ที่เราพูดกันนะครับ ก็จะมี 4 หัวข้อหลักนะครับ ก็คือ 1 ที่มาและความสำคัญ 2 วิธีการดำเนินงาน 3 ผลการทดลองและหน้าตาระบบ และสุดท้ายก็คือบทสรุปครับผม ด้วยอันแรกนะครับ ที่มาและความสำคัญครับ โดยปกติแล้วเนี่ยการรับข้อมูลข่าวสารจากทางสำนักทะเบียนนะครับ จะรับหลักๆอยู่ 3 ช่องทาง คือการสอบถามเจ้าที่จากเว็บไซต์ IT KMITL และจากโทรศัพท์ครับผม โดยเราสามช่องทางนี้มันมีจุดบอดที่แตกต่างกันนะครับ เราเลยคิดว่านะครับแชทบอทเนี่ยสามารถช่วยแก้ไขจุดบกพร่องเหล่านี้เติมเต็มให้มันดียิ่งขึ้นได้นะครับผมครับ และส่วนแอปพลิเคชันที่เราใช้ในการทำแชทบอทนะครับ ก็คือจะเป็นทำงานผ่านแอปพลิเคชัน Line ครับ แพลตฟอร์มที่เราใช้ในการพัฒนาแชทบอทนะครับคือ Dialogflow เพราะ Dialogflow เนี่ยมี NLP หรือ Natural Language Processing เนี่ยเป็นเทคนิคประมวลผลมาทำธรรมชาตินะครับทำให้ AI หรือแชทบอทเนี่ยเข้าใจความยืดหยุ่นของภาษามนุษย์ได้ดียิ่งขึ้นครับผม ฐานข้อมูลของเรานะครับ จะใช้เป็นตัวของ Firebase ครับ เป็นในส่วนของ Cloud Firestore ซึ่งเป็นข้อมูลแบบ NoSQL ครับผม ต่อมานะครับเราจะใช้TF-IDF นะครับ มันคือเทคนิคหนึ่งนะครับ ในการแยกคำตามคำสำคัญ โดยการให้น้ำหนักในคำแต่ละคำเนี่ย โดยใช้สองปัจจัยนะครับ คือหนึ่งก็คือ term frequency และสองก็คือ inverse document frequency ครับผม term frequency นะครับ คือความถี่ของคำศัพท์ที่ปรากฏในแต่ละเอกสารนะครับ ก็คือจำนวนคำที่ปรากฏในเอกสารเนี่ยหารด้วยจำนวนคำทั้งหมดในเอกสารครับ แล้วก็ inverse document frequency นะครับ ก็คือการผกผันในความถี่ของเอกสารเนี่ยได้จาก document ทั้งหมด โดยที่ตัวแปรความหมายของตัวแปรคร่าวๆก็จะมี T นะครับ หมายถึง term หรือคำหนึ่งคำ ส่วน N หมายถึงจำนวน document ทั้งหมดที่มีอยู่ครับ แล้วก็ df วงเล็บ t เนี่ยคือจำนวน document ที่พบของคำครับ ครับ TF-IDF นะครับ คือการนำผลของ term frequency และ inverse document frequency นะครับ มาคูณกัน ถ้า weight ของ TF-IDF เยอะเนี่ย เกิดจากคำมีความถี่ในเอกสารที่ใช้ในการคำนวณสูง แต่ถ้ามีความถี่ต่ำในเอกสารอื่นๆนะครับ collection ทั้งหมดของ TF-IDF เนี่ยจะ weight จะช่วยทำการกรองคำที่มีความ common ออกไปทำให้เรารู้ว่าเอกสารแต่ละอันเนี่ยเป็นเรื่องอะไร วัตถุประสงค์ของเรานะครับ ก็คือ1เนี่ยเพื่อให้สามารถตอบคำถามผู้ใช้งานแชทบอทต้องการทราบได้ 2 เพื่ออำนวยความสะดวกให้ผู้ใช้งานเนี่ยไม่เสียเวลาในการสืบค้นข้อมูลด้วยตนเองครับผม 3 เป็นการเพื่อเป็นอีกหนึ่งช่องทางนะครับ ในการติดต่อสื่อสารกับสำนักทะเบียน และ 4 คือเพื่อให้ผู้ใช้งานเนี่ยสามารถทราบข่าวสารต่างๆ ของทางสถาบันได้มากยิ่งขึ้นครับ ขอบเขตของโครงงานเรานะครับ ก็คือสร้างระบบผู้ดูแลแชทบอทให้เจ้าหน้าที่สำนักทะเบียนเนี่ยสามารถตอบกลับคำถาม และประกาศข่าวสารไปยังผู้ใช้บริการทั้งหมดได้ครับ และอย่างนะครับก็คือสร้างแชทบอทผ่านแอปพลิเคชัน LINE เนี่ยมุ่งเน้นให้บริการแก่นักศึกษาสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังครับผม หัวข้อต่อมานะครับ หัวข้อที่2ครับวิธีการดำเนินงานครับ ในหัวข้อนี้นะครับ เราจะพูดกันถึงการวิเคราะห์ความต้องการของระบบก่อนนะครับผม โดยเราเนี่ยจะทำการเก็บแบบสอบถาม เก็บข้อมูลจากแบบสอบถามครับ โดยจะเก็บจาก2กลุ่มนะครับ คือนักศึกษาและเจ้าหน้าที่สำนักทะเบียนครับ โดยตัวอย่างแบบสอบถามสำหรับนักศึกษาครับ จะมีคำถามเช่น โดยปกติท่านใช้บริการสำนักทะเบียนเนี่ยผ่านช่องทางใด ใช้บ่อยเพียงไหน แล้วก็ข้อมูลส่วนใหญ่ที่ท่านต้องการทราบเกี่ยวกับ สำนักทะเบียนและประมวลผลเนี่ยคืออะไรครับผม ต่อมานะครับเป็นแบบสอบถามสำหรับเจ้าที่สำนักทะเบียนนะครับ คือจะเป็นเราจะถามเอาข้อมูลเกี่ยวกับว่าคำถามที่ท่านมักพบเจอจากการสอบถามของนักศึกษาเนี่ย หรือผู้ที่เข้าใช้บริการสำนักทะเบียนเนี่ยมีอะไรบ้างครับ ครับนี่คือกราฟนะครับ แสดงคำถามส่วนมากนะครับ จะพบว่า คำถามที่มีเข้ามาเยอะ ก็คือจะเป็นวันลงทะเบียนเรียนนะครับ แล้วก็ไปถึงการศึกษา แล้วก็วันถอนวิชาวันสุดท้ายตามเรียงลำดับนะครับ จากข้อมูลทั้งหมดที่เราได้เก็บแบบสอบถามมาเนี่ย เรามาวิเคราะห์เราพบว่านะครับ ในคำถามแต่ละคำเนี่ยมันมีรูปแบบการตอบที่ค่อนข้างจะสามารถจัดมาเป็นหมวดหมู่ได้3หมวดหมู่นะครับ ก็คือคำตอบที่แน่นอน 2คำตอบที่แปรผันตามกาลเวลา และ3คือคำตอบที่จำเป็นต้องอาศัยเจ้าหน้าที่ในการตอบกลับครับผม ครับ ส่วนแรกนะครับคือคำตอบแน่นอนเนี่ยเป็นคำตอบ จำพวกตามกฎระเบียบของข้อบังคับนะครับ เช่นการติดภาคทัณฑ์หรือว่าลืมระเบียบการรับเกียรตินิยมนะครับ ต่อมานะครับเป็นคำตอบที่แปรผันตามกาลเวลาคือคำตอบที่แต่ละปีเนี่ยหรือแต่ละภาคการศึกษาเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาเป็นหลักพวกปฏิทินการศึกษาเป็นต้นครับผม สุดท้ายนะครับเป็นหมวดหมู่ของคำตอบที่จำเป็นต้องใช้บุคคลตอบ คือคำตอบจากสถานการณ์ที่ไม่แน่นอน หรือคำถามอื่นๆที่ระบบเนี่ยไม่สามารถวิเคราะห์เองได้ครับ ครับนี่จะเริ่มแผน อันนี้เราจะมาดูกันที่แผนผังการคัดแยกประเภทของคำตอบนะครับ ผมก็คือ เริ่มต้น เราส่งข้อความนะครับ แล้วก็จะผ่านถึงเงื่อนไขทั้งสามเงื่อนไขนะครับ ก็คือสองเงื่อนไขแรกเราจะใช้ Dialogflow ในการจัดการ และส่วนเงื่อนไขสุดท้ายที่เป็น เงื่อนไขสุดท้ายเนี่ยจะใช้เว็บของเราที่เป็น Lex Line Chatbot System จัดการครับผม ครับ อันนี้คือแผนผังการทำงานระบบรวมของเรานะครับ ก็จะมี Line ไป Dialogflow Dialogflow ไปที่ Database ที่เป็น Firebase ของเรา แล้วก็ ไปที่เว็บไซต์ Lex Line Chatbot System แล้วครับ ครับ ในต่อมานะครับนี่ก็จะเป็นแผนผังการคัดแยกประเภทคำตอบที่แน่นอนนะครับ โดยเริ่มต้นเนี่ยผู้ใช้จะส่งข้อความมานะครับและเข้าเงื่อนไข แรกคือเงื่อนไขที่คำตอบเป็นคำตอบที่แน่นอนนะครับ ถ้าใช่เนี่ยทาง Dialogflow เนี่ยจะส่งคำตอบกลับไปให้ผู้ใช้งานได้โดยตรงเลยครับ นี่ครับคือผังการทำงานของคำตอบที่แน่นอนก็จะเป็น Line ไปหา Dialogflow และ Dialogflow ก็ตอบกลับไปหาผู้ใช้งานได้เลยครับ ต่อมานะครับเป็นผังการทำงานประเภทคำตอบที่แปรผันตามกาลเวลาครับผมก็คือถ้ามันหลุดจากเงื่อนไขแรกว่ามันไม่ใช่เงื่อนคำตอบ ถ้ามันไม่ใช่คำตอบที่เป็นแน่นอนเนี่ย มันจะมาที่คำตอบแปรผันตามกาลเวลาและถ้าใช่เนี่ย มันจะดึงคำตอบจากใน database ของเราเนี่ยตอบกลับไปหาผู้ใช้งานครับผม นี่ครับนี่คือผังก็คือจาก Line ไป Dialogflow และไป Firebase ครับ และ Firebase ก็ถูกดึงข้อมูลไปตอบให้กับ Line ครับผม สุดท้ายนะครับ คือแผนผังการคัดแยกประเภทคำตอบเนี่ยที่อาศัยเจ้าหน้าที่ตอบกับผมก็คือ เมื่อมันได้ผ่านเงื่อนไขสองเงื่อนไขแรกปุ๊บมันจะมาที่เงื่อนไขที่สามก็คือคำตอบที่อาศัยเจ้าหน้าที่การตอบ ทั้งใช่และไม่ใช่เนี่ยครับมันจะถูกเก็บใน database ก่อน พอเก็บเสร็จจะถูก นำมาคัดแยกในเว็บไซต์โดยผ่านฟังก์ชัน การคัดแยกคำของเรานะครับ แล้วก็จะถูกนำไปแสดงผลอีกทีครับผม นี่นะครับคือผ่านการทำงานของคำตอบที่จำเป็นนะครับ ก็คือเช่น เป็น Line ไป Dialogflow ไป Firebase นะครับ แล้วก็ Firebase จะเรียก Firebase จะถูกดึงข้อมูลจากเว็บจะดึงข้อมูลจาก Firebase มานะครับ มาแสดงผลแล้วเพื่อทำการคัดแยกในการตอบกลับกับผู้ใช้ครับผม นี่นะครับคือการกรองคำถามนะครับ ก็คือจะเป็น Line Dialogflow Firebase นะครับ และ Firebase เนี่ยถูกดึงไปหาเว็บ โดยที่ในเว็บเนี่ย มันจะมีฟังก์ชันฟังก์ชันหนึ่งชื่อ TF-IDF นะครับ เป็นฟังก์ชันในการคัดแยกคำที่เราใช้ขึ้นมานะครับทำงานอยู่ในเว็บไซต์ครับ เพื่อคัดแยกคำตอบ ว่าคำถาม เพื่อคัดแยกคำถามครับว่าคำถามไหนควรตอบหรือไม่ควรตอบ เพื่อเอาไปตอบในไลน์ต่อไปครับผม
โดยเรามีการแบ่งฐานข้อมูลออกเป็น 2 หมวดหมู่นะคะ ก็คือเป็นคำถามที่จำเป็นต้องตอบกลับ แล้วก็เป็นคำถามที่ไม่เกี่ยวข้องค่ะ นี่คือตัวอย่างประโยคในฐานข้อมูลของทั้ง 2 กรณีนะคะ ก็คือในส่วนของคำถามที่จำเป็นเนี่ย ก็คือคำถามที่เจ้าหน้าที่จำเป็นต้องตอบกลับ คือคำถามอย่างเช่นคำถามในสถานการณ์ฉุกเฉินต่างๆ หรือว่าเป็นคำถามที่กำกวมที่บอทไม่สามารถวิเคราะห์เองได้นะคะ ส่วนคำถามที่ไม่เกี่ยวข้องเนี่ยคือคำถามต่างๆ ที่เจ้าหน้าที่ไม่จำเป็นต้องตอบกลับค่ะ ตัวอย่างของประโยคในฐานข้อมูลของทั้ง 2 กรณีนะคะ เราได้มาจากการเก็บรวบรวมข้อมูลเนี่ยมาจากเพจ Facebook สำนักทะเบียนและประมวลผลสจล.ค่ะ โดยการเข้าไปเก็บแบบสำรวจคอมเมนต์ต่างๆ ที่มีผู้ใช้งานเนี่ยเข้ามาสอบถามสำนักทะเบียนค่ะ โดยคำถามที่จำเป็นเนี่ยเราได้เก็บมาจาก คำถามที่มี เจ้าหน้าที่สำนักทะเบียนเนี่ยตอบกลับค่ะ ส่วนที่ไม่จำเป็นเนี่ยเป็นคำถามอื่นๆที่ไม่มีเจ้าหน้าที่ตอบกลับ แล้วก็คาดว่าน่าจะไม่จำเป็นในการตอบกลับค่ะ ตัวอย่างค่า TF-IDF ของคำในแต่ละประโยคนะคะ คือเราได้แรงบันดาลใจเนี่ยจากการนำเอาค่า TF-IDF จากเว็บไซต์นี้มาค่ะ คือการถ้านำค่า TF-IDF เนี่ย ซึ่งเขาได้ยกตัวอย่างว่า 2 คำนี้เมื่อนำไปคัดใน Dataset นี้ จะได้ค่า TF-IDF ที่แตกต่างกันค่ะ อย่างตัวอย่างเช่น เขานำเปรียบเทียบคำว่านกยูงกับคำว่าผู้หญิง ค่ะ โดยที่เปรียบเทียบว่า 2 คำนี้คำไหนที่จะสามารถที่จะอยู่ในหมวดหมู่สัตว์ค่ะ ดังนั้นเราจึงนำค่า TF-IDF เนี่ยมาต่อยอดโดยการทดลองทั้งหมด 3 กรณีค่ะ ก็คือค่าผลรวม ค่าเฉลี่ย และก็ค่าที่มากที่สุดนะคะ โดย 1 คือค่าผลรวมค่ะ โดยค่าผลรวมเนี่ยคือการคำนวณหาค่าผลรวมของค่า TF-IDF ในแต่ละเทอมค่ะ เพื่อเปรียบเทียบว่าประโยคใดที่มีค่าผลรวมของ TF-IDF มากที่สุดเมื่อเทียบกับประโยคในแต่ละหมวดหมู่ค่ะ โดยประโยคที่มีค่า TF-IDF มากที่สุดเนี่ยจะถูกจัดอยู่ในหมวดหมู่นั้นๆค่ะ และค่า TF-IDF ที่มากที่สุด แล้วก็ค่าเฉลี่ยของคำในแต่ละประโยคนะคะ ก็คือการคำนวณหาค่าที่มากที่สุด และค่าเฉลี่ยของ TF-IDF ในแต่ละเทอมหรือว่าคำค่ะ เพื่อเปรียบเทียบว่าประโยคใดที่มีค่า TF-IDF มากกว่ากัน และควรจะจัดอยู่ในหมวดหมู่นั้นๆค่ะ ต่อไปเป็นหัวข้อผลการทดลองหรือหน้าตาระบบนะคะ โดยผลการทดลองเนี่ยเราแบ่งออกเป็น 2 หมวดหมู่ด้วยกันก็คือมีผลการทดลองคัดแยกข้อมูลทั้ง 3 รูปแบบ แล้วก็หน้าตาระบบค่ะ ค่ะนี่เป็นผลการทดลองการหาค่า TF-IDF ของแต่ละคำในประโยคนะคะ โดยวิธีการคำนวณหาค่า TF-IDF เนี่ยคือในขั้นตอนแรกเราจะนำประโยคที่ได้รับเข้ามาเนี่ยตัดให้เป็นคำๆค่ะ และคำนวณหาค่า TF-IDF ของแต่ละคำในประโยคเมื่อเปรียบเทียบกับทั้ง 2 ฐานข้อมูลนะคะ ดังตัวอย่างก็คือรับประโยคพรุ่งนี้สถาบันหยุดไหมเข้ามาค่ะ เช่นคำว่าพรุ่งนี้เมื่อเทียบกับฐานข้อมูลคำถามที่จำเป็นเนี่ยจะมีค่าเท่ากับ 0.62 ค่ะ และเมื่อเทียบกับฐานข้อมูลคำถามที่ไม่จำเป็นเนี่ยจะเท่ากับ 0.53 ค่ะ และใช้กระบวนการคิดนี้ในกับทุกๆคำในประโยคค่ะ เนื่องจากเราได้แนวคิดนี้เนี่ยมาจากการเลือกคำที่มีความสำคัญ การเลือกค่าที่มีความสำคัญของฟังก์ชัน TF-IDF ค่ะ เพราะยิ่งค่าค่านั้นมีค่าน้อย คือจะยิ่งมีความ common หรือพบได้ทั่วไปค่ะ แล้วก็มีความสำคัญน้อยนะคะ และยิ่งถ้าค่ามากก็จะยิ่งมีความสำคัญมากขึ้นไปค่ะ และนี่เป็นผลการทดลองการหาผลรวมของค่า TF-IDF นะคะ ก็คือ นำค่า TF-IDF ของแต่ละคำที่ได้ผลลัพธ์มาแล้วเนี่ยมารวมกันค่ะ โดยผลรวมของค่า TF-IDF ในแต่ละคำเมื่อเทียบกับทั้งสองฐานข้อมูลเนี่ย ค่าใดที่มีค่ามากกว่าจะจัดว่าเป็นประโยค ที่เราได้รับเข้ามาเนี่ยจัดอยู่ในฐานข้อมูลนั้นๆค่ะ ดังตัวอย่างนะคะก็คือเมื่อรวมค่า TF-IDF ของคำแต่ละคำในประโยคเมื่อเทียบกับทั้งสองฐานข้อมูลแล้วเนี่ย ค่าเมื่อเทียบกับฐานข้อมูลคำถามที่จำเป็นเนี่ยเท่ากับ 1.91 ค่ะ แล้วก็ส่วนฐานข้อมูลของคำถามที่ไม่เกี่ยวข้องเนี่ยเท่ากับ 1.97 ค่ะ ดังนั้นประโยคนี้จึงจัดอยู่ในฐานข้อมูลคำถามที่ไม่เกี่ยวข้องค่ะ เพราะว่ามีค่ามากกว่าค่ะ ต่อมาเป็นผลการทดลองการหาค่าเฉลี่ยของค่า TF-IDF นะคะ ก็คือ หาค่าเฉลี่ยค่า TF-IDF ของแต่ละคำในประโยคเนี่ย มีแนวคิดเช่นเดียวกับผลรวมนะคะ แต่ว่าเป็นการนำค่า TF-IDF ของแต่ละคำในประโยคเมื่อเทียบกับ2ฐานข้อมูลมาเฉลี่ยกันค่ะ ต่อมานะคะเป็นการหาค่ามากที่สุดของค่า TF-IDF ค่ะ คือเมื่อเราคำนวณหาค่า TF-IDF ของแต่ละคำมาแล้วนะคะ มาเทียบกับทั้ง2ฐานข้อมูล ดังตัวอย่างนะคะก็คือคำว่าพรุ่งนี้มีค่ามากที่สุดค่ะ เมื่อเทียบกับทั้ง2ฐานข้อมูล แต่ว่าคำว่าพรุ่งนี้เมื่อเทียบกับฐานข้อมูลคำถามที่จำเป็นเนี่ยจะมีค่ามากกว่าค่ะ จึงจัดว่าประโยคนี้เนี่ยอยู่ในประเภทคำถามที่จำเป็นนะคะ โดยเราได้ทำการทดลองด้วย K-fold Cross Validation นะคะ ในการหาร้อยละความถูกต้องของการเปรียบเทียบในแต่ละประเภทค่ะ โดยในฐานข้อมูลเนี่ยจะมีข้อมูลอยู่ฐานข้อมูลละ 50 ประโยคค่ะ โดยแบ่ง Training Data ออกเป็น 40 แล้วก็ Testing Data ออกเป็น 10 ค่ะ และนี่คือผลลัพธ์ความถูกต้องของการเปรียบเทียบค่า TF-IDF ในแต่ละรูปแบบนะคะ โดยการรวมค่าของสองฐานข้อมูลเข้าด้วยกันค่ะ โดยร้อยละของค่าผลรวมเนี่ยจะอยู่ที่ 22 ค่ะ แล้วก็ร้อยละของค่าเฉลี่ยหรือ average เนี่ยจะอยู่ที่ 22 เช่นกันนะคะ แล้วก็ค่าความถูกต้องของค่า TF-IDF ที่มากที่สุดในประโยคเนี่ยอยู่ที่ 88 ค่ะ โดยการสรุปเป็นกราฟนะคะ จะเห็นได้ว่าค่าความถูกต้องของค่า max หรือว่าค่ามากที่สุดเนี่ย ก็คือมากที่สุดนะคะ เราจึงเลือกใช้ค่า max เนี่ยสำหรับโครงงานเราค่ะ ในการคัดแยกประเภทของคำถามค่ะ นี่คือแผนภาพ use case ของระบบนะคะ ก็คือ เจ้าหน้าที่สำนักทะเบียนเนี่ยจะสามารถพูดคุยโต้ตอบกับแชทบอท ส่งข้อความประกาศไปยังแชทบอท ตรวจสอบและตอบกลับคำถามจากแชทบอท แล้วก็เรียกดูประวัติการตอบกลับผู้ใช้งานค่ะ ในส่วนของนักศึกษานะคะ ก็จะสามารถพูดคุยโต้ตอบกับแชทบอทได้ค่ะ ในส่วนของเว็บไซต์ระบบเหล็กไลน์แชทบอทของเรานะคะ ก็จะสามารถทำได้อยู่ 3 ฟังก์ชันค่ะ ก็คือส่งข้อความ เช็คคำถาม แล้วก็เรียกดูประวัติการตอบกลับค่ะ ต่อไปจะเป็นส่วนของหน้าจอระบบนะคะค่ะ และนี่ก็คือในส่วนของหน้าจอแชทบอทนะคะ นี่คือตัวอย่างของคำถามที่มีคำตอบแน่นอนนะคะ โดยแชทบอทเนี่ยจะไปดึงข้อมูลมาจาก Dialogflow ค่ะ ส่วนนี้เป็นตัวอย่างของคำถามที่มีคำตอบที่แปรผันตามกาลเวลานะคะ โดยแชทบอทเนี่ยจะดึงข้อมูลมาจากฐานข้อมูล Firebase ค่ะ ส่วนนี้อย่างที่ 3 นะคะ คือคำตอบที่ต้องอาศัยเจ้าหน้าที่ในการตอบกลับนะคะ โดยเมื่อเราถามคำถามไปแล้วเนี่ย คำถามของเราจะถูกผ่านฟังก์ชัน TF-IDF เพื่อทำการกรองคำถามค่ะ แล้วเจ้าหน้าที่จะทำการตอบกลับมาดังหน้าจอที่เห็นค่ะ
ครับ แล้วนี่นะครับก็เป็นส่วนเว็บเหล็กไลน์แชทบอทของเรานะครับผมเข้าสู่ระบบก่อนอื่นนะครับอันนี้นะครับ ก็คือมีอีเมลแล้วก็password ครับผม เราสมัครไปแล้วนะครับ คือจะเป็นอันนี้ ในส่วนแรกฟังก์ชันแรกคือจะเป็นฟังก์ชันส่งข้อความครับ อันนี้มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ เช่น ส่วนนี้คือจะใส่รหัสนักศึกษาเราจะมีใส่ได้สองแบบคือใส่59 60 61 นะครับ เป็นหมายถึงปีนะอย่างเช่น 59 คือประกาศไปอย่างนักศึกษาปี 4 ทั้งหมดนะครับ ที่เป็นเพื่อนกับแชทบอทของเราครับผม นี่นะครับ ผมจะลองใส่ 59 59 ดูครับ แล้วก็ จะลองเลือกใส่รูปนะครับ นี่สามารถใส่รูปสำหรับอินโฟกราฟิกของทางสำนักทะเบียนได้ครับผม เดี๋ยวจะลองเลือกเอาเป็นนี้นะครับผมรูปหนึ่ง แต่เราก็จะ พิมพ์ไปว่าสวัสดีครับ สวัสดี นี่ครับผม พอเรากดยืนยันปุ๊บ มันจะส่งไปหารหัส 59 ทั้งหมดที่เป็นเพื่อนกับ เราครับ นี่ครับ จะเห็นได้ตัวอย่างอย่างนี้นะครับผม นี่ครับ สวัสดีจากเว็บ แล้วก็สติ๊กเกอร์น่ารักแล้วก็เป็นรูปอินโฟกราฟิก ถ้าเป็น สิ่งที่เป็นข้อมูลนะครับผม ครับ ต่อมาครับเป็น เช็คคำถามนะครับ นี่ครับ ครับพอเรากดมาไอ้ตรงปุ่มเช็คคำถามนะครับ มาที่นี้นะครับ เลือกคำถามจำเป็นและคำถามไม่เกี่ยวข้องนะครับ เราจะเลือกที่คำถามที่จำเป็นสำหรับให้แอดมินตอบครับผม ก็จะเป็นอย่างนี้ครับผม นี่ครับจะเด้งมา เป็นข้อความทั้งหมดครับ อย่างนี้เราก็จะทำอย่างนี้นะครับ ถ้าเราจะตอบกลับแต่ละข้อความเราก็กดเข้าไปอย่างนี้ครับ มันก็จะบอกว่าประกาศอย่างคุณกิตแล้วก็มีข้อความ ที่เราจะตอบกลับนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะ พิมพ์ไปครับ แล้วก็เขียนแล้วก็ว่า ขอโทษครับ นี่ครับผม เราจะลองส่งนะครับ นี่ครับ มันก็จะ ขึ้นมา เป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ตอบ คำถามแล้วก็แอดมินตอบที่ปกติจ้า แล้วก็ตามด้วยสติกเกอร์ครับผม ครับ ต่อ มานะครับ จะเป็นคำถามที่ไม่เกี่ยวข้องนะครับ อย่างนี้นะครับ ก็จะเป็นคำถามที่ทาง TF-IDF เนี่ย คัดมาแล้วรู้สึกว่าเป็นและคัดมาแล้วและเป็นคำที่ ไม่จำ แอดมินไม่จำเป็นต้องตอบนะครับ ก็จะมีประมาณนี้รวมกัน แต่ที่มีตรงนี้ไว้ก็คือก็เพื่อว่า TF-IDF เนี่ยมันไม่ได้ สามารถคัดแยกได้ 100% นะครับ เผื่อมีบางคำที่มันจำเป็น หรือว่าต้องตอบเนี่ย เราก็จะทำการมาดูตรงนี้ได้เพื่อนำบางประโยคไปตอบได้ครับ ต่อมานะครับใน เรากลับมาครับในส่วนสุดท้ายนะครับ เป็นประวัติการตอบกลับ คือในหน้านี้ก็จะเป็นเก็บประวัติทั้งหมดที่แอดมินเนี่ย ได้ทำการตอบไปอย่างผู้ใช้ และก็เป็นเก็บประกาศทั้งหมดนะครับ ที่ทางเว็บเราเนี่ยได้ประกาศออกไปครับผมก็จะมีประมาณนี้ครับ จะมีบอกประกาศปี 59 มีประกาศอะไรบ้าง เคยประกาศอะไรไปบ้างนะครับผม แล้วก็อันนี้นะครับก็มีนะครับ เคยประกาศอะไรบ้าง มีเวลาล่าสุด แล้วก็ล่าสุดนะครับ ครับผมก็เว็บก็ ประมาณนี้ครับผม
ค่ะมาถึงหัวข้อสุดท้ายก็คือหัวข้อบทสรุปนะคะ ค่ะโดยโครงงานของเราเนี่ยก็ได้ดำเนินงานการทำโปรแกรมแชทบอทเพื่อโต้ตอบคำถามจากผู้ใช้บริการสำนักทะเบียนและประมวลผลสจล.ค่ะ โดยได้นำความรู้ทั้งจากการศึกษาและค้นคว้าเพิ่มเติมมาจากในการพัฒนาระบบ โดยมีการทำงานหลักๆอยู่ 2 ส่วนด้วยกันนะคะ ก็คือ 1. ผู้ใช้บริการแชทบอทค่ะ สามารถสื่อสารกับแชทบอทได้แล้วก็ได้รับข้อมูลที่ต้องการจากแชทบอทค่ะ 2. ส่วนของผู้ดูแลระบบค่ะ ก็คือเจ้าหน้าที่สำนักทะเบียนเนี่ยสามารถประกาศข่าวสารทั่วไปผ่านทางเว็บไซต์ของผู้ดูแลค่ะ ไปยังหน้าแชทบอทของผู้ใช้งานได้ เจ้าหน้าที่สำนักทะเบียนสามารถเลือกตอบคำถามจากผู้ใช้งานที่แชทบอทไม่สามารถโต้ตอบได้อัตโนมัติได้ค่ะ และผ่านทางเว็บไซต์ของผู้ดูแลระบบไปยังหน้าแชทบอทของผู้ใช้งานได้ ค่ะแล้วก็ประโยชน์ที่ได้รับจากการทำโครงงานนี้นะคะ ก็คือพัฒนาไลน์แชทบอทสำนักทะเบียนและประมวลผล เพื่อพัฒนาต่อยอดในการใช้อำนวยความสะดวกให้กับสำนักทะเบียนและประมวลผล สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังต่อไปได้ค่ะ ค่ะ กลุ่มเราก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ